สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสู้คู่สู้คนสู้คนสู้คู่หอดงานเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้อยู่โคกจานนะคะมึงหูบอมอีกอบพากูไปฝุ่นศรีสะเกษกลัวมันขนาดหอดแถกอบ
ไปตามคนในกลุ่มติ
เออ
ตายกับฮอดพุ่นแล้วกำลังกลับมา
โอ้ยกลัวมันขนาดหอดแถกอบกูว่าเอาเขาปักหมุนไว้พี่แจ๊กไปหอดเอาบ้าเลยไปโคตรมุดจากฝุ่นมาพี่สามสิบโล
อืมแม่นตายกำลังมา
งานนะคะ โอ้ยมาหอดกับมาพอเขาเจ้าเฝ้ากันรถพี่น้องเอ้ยเฝ้านั่งเฝ้ากันอยู่รอกันอยู่แล้วเพราะว่าไกลกันดอก ไกลกันไม่ได้ดอก
บ่บ่แม่น
มาแม่นหยัง
เลาย้านน้องบ่มีคนซอย
เล่าใด
บ่รู้เออแต่ว่าบ่อนก็งงกันเดะเออหม้องกลางพุ่นก็มีพุ่น
ม่น โอ้ยหมอกลางมืดว่าอยาก ต้องบอกเขาว่ากลางใกล้ๆน้องนาอย่าอย่ามาสีแซงฉันรู้ดี
คือรู้ <laughs> ไม่ไม่อันนี้อันนี้ไม่ได้บอกจริงๆครับ
บอกบอกบอก
ด้วยเกียรติของลูกเสียสามัญสำรอง
อืมนั่นล่ะลูกเสียสามัญแหละมันเสียอะไรอยู่เดี๋ยวนี้ใช่ไหมหรือหนูเป็นคนบอก
อะไร
หรือหนูเป็นคนบอกว่าให้เขามากางเต็นท์พี่เจมส์บอลไว้ใกล้ๆหนูนะบางสิบอก
บอกว่าอะไร ไม่
ใช่ไหม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาดลบันดาล
โอ้
ไม่ ไปดูข้างหลังนะ ไปเบิ่งข้างหลังผากลางนั่นเด้อ
นี่เป็นยัง พลาดบ่
เออ
อะไร
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ฟ้าช่างบันดาลสวรรค์ช่างบันดล
อีหลีไปเบิ่งเป็นตาย้าน
ให้คนสองคนได้มานั่งใกล้กันอ๋อแต่มานั่งใกล้กันก็ไปหากันนี่ดอก
เจ๊จริงเจ๊ถูก
นะ
เอ่อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
อีเมโต
คือเรียกว่าค่ะวันนี้
โอ้ย
หมานมอง
คือบ้านล่ะซื้อหกหา
ออกหกหก
อืม
บันนี้เตียงย้ายแตวเข้าโรงพยาบาลนั่นสองสอง
เออ
ออกสองศูนย์สอง
เออ
เพจอยู่เด้อสุคนเลย
ขอบคุณค่ะ แม่มากินข้าวกับปนว่าได้เฮียอยู่ข้างทางในปนเฮียอยู่ข้างทางจักปนผู้ใด
Happy birthday to you แม่ตรงนะ
โอ้ยเอาหยังมาแหบ
แฮปปี้ปากกับพ่อตัวอวยป้อน ผู้อาวุโส
โอ้ยอวยแล้วล่ะสิเฮ็ดจังไหนอีกหืมสแตกยังบ้ามามอยู่บ่นี่
แจกขนม
โอ้เมียลอยน้ำเลขพี่น้องถือเลขบ่เอาฮอดแล้วพี่น้อง
Happy birthday to you
Happy birthday หลวงปู่ให้อยู่ดีมีแห
กำลังพยายามพอดี
ง วันเกิดใจตรงเด้อพี่น้องเด้อ
ต้องมือเจ้าเกิดเจะต้อง
ครบรอบหกสิบหกปี
เกิดมื้อนี้
เอาเจ้าเกิด
อายุ
ปากเสียเนาะ
เจ้าเกิดมาหยัง
ฮะ
ต้อง เจ้าเกิดมาหยัง
เกิดมาอย่าง
ครบรอบอายุหกสิบหกปีเด้
หกสิบหกปีบริบูรณ์
เออเลขออกอายุวันเกิดแล้วพอดี
สองศูนย์สองแม่ห้องนอนไหม
ตายแน่
<laughs> ห้องสองศูนย์สอง
บ่ฝันว่า
บอ
ไปกระทำชำเราอยู่หั่นเลยติ
บอบ่ฝันดอกแต่ว่าอัน บ่ฝัน
เอา บ่ฝันแต่ว่าอันบ่ฝันอหย่างคือหยัง บ่ฝันแต่ว่าอันบ่ฝัน
บ่ฝันแต่ว่าเจอแจ็คพอต
ว้าย
เอาเหรอ
เจอหยังล่ะ
จะแก้พอดเหรอ
ผีหลอกเจ้าติ
พี่หลอก
ว้าย
มือใดมือใด มือใดตรง
บอไปบอไปสลัด